แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริง ผมจะพาทุกคนไปดูก่อนนะครับว่าชื่อย่อนะครับ IFFHS นะครับมันมาจากคำว่าอะไรครับ มันมาจากคำว่า International Federation of Football History and Statistics นะครับนี่เป็นชื่อเต็มนะครับของทางหน่วยงานนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดเรียกเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ นั่นก็คือสหพันธ์ประวัติศาสตร์ และสถิติฟุตบอลนานาชาตินะครับ และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ไล่มาครับผู้รักษาประตูนี้เป็นตีโบกูตัวของเบลเยียมครับ คู่เซนเตอร์เฟอร์กิลฟานไดของฮอลแลนด์ครับ จับคู่กับยอสโกกวาดิโอของโครเอเชีย แบ็คขวาครับฮาคิมี่ของโมร็อกโก แบ็คซ้ายครับอัลฟองโซเดวิสครับของแคนาดา ส่วนแผงมิดฟิลด์สามคนนะครับนำทัพโดยเลโอเนลเมสซี่ของอาร์เจนตินานะครับ เควินเดบรอยของเบลเยียม แล้วก็ลูก้าโมดริชของโครเอเชียครับ ส่วนตำแหน่งเกมรุก สาม คนนะครับ มีคิเลียนเอ็มบาเป้ของฝรั่งเศสครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ของนอร์เวย์ และก็ศูนย์หน้าตัวเป้าครับเป็นคาริมเบนเซม่าของฝรั่งเศสครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ถูกใจกันหรือเปล่านะครับการจัด